แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน เก้าสิบเก้า คืนในป่ากับใครไม่รู้แล้วก็เล่นโปรในรหัสนี้อีกแล้ว ซึ่งผมเล่นกับเพื่อนได้ สี่ร้อย กว่าวันนี่แหละ แล้วผมมาเล่นกับคนใครก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะถึง หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน วันไหมไม่รู้แต่เกมโคตรแรกวะแล้วเกมแม่งโคตรแล้วทุกตรงเฮ็ดจังไดมันบ่แล้ววะเก็บศพลัทธิอยู่ หุ่นหุ่นก็มีโอเคตัดตัดเลยตัดแต่ต่อโอเวลสองงั้นนั่นเลยไอ้ก็ไปเองจะบ้าไปแล้วบอกเออแต่ก็ใช่บุ๊กก็เพื่อนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงชื่ออะไรตัดไปตัวสั้นสองเลยสั้นสองเลยโว้ยสั้นสองแล้วเออดูว่าเห็นมาตั้งนานเลยทุกคนไม่เห็นคนเขาเฟอร์นิเจอร์เลยเด้อเออแล้วแม่แล้วผาเป็นแพ้หมดตกใจมารอบที่สามแล้วโอ้โอ้ แต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นเว็บสุดท้ายแล้วแม่นบ่ บางตัวถือขวานบางตัวถือหอก เป็นไปได้ไง นั่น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 โอเค ตัดเถอะ สุดท้ายตายกันหมด บ่เล่นแล้ว